J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
แมงมุมและแมงป่อง เป็นสัตว์ที่มีแปดขา ชอบเดินชอบคลานไปมา ถ้าเราเจอจะต้องเรียกแมง แมลงวัน แมลงสาบ และแมลงปอ ล้วนเป็นสัตว์ที่มีหกขา เราต้องแยกแยะด้วยตา ความแตกต่างของแมงและแมลง แมงมุมและแมงป่อง เป็นสัตว์ที่มีแปดขา ชอบเดินชอบคลานไปมา ถ้าเราเจอจะต้องเรียกแมง แมลงวัน แมลงสาบ และแมลงปอ ล้วนเป็นสัตว์ที่มีหกขา เราต้องแยกแยะด้วยตา ความแตกต่างของแมงและแมลง แมงมุมและแมงป่อง เป็นสัตว์ที่มีแปดขา ชอบเดินชอบคลานไปมา ถ้าเราเจอจะต้องเรียกแมง แมลงวัน แมลงสาบ และแมลงปอ ล้วนเป็นสัตว์ที่มีหกขา เราต้องแยกแยะด้วยตา ความแตกต่างของแมงและ แมลง
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูมุกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะครูมุกนะคะจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ค่ะ หน่วยที่ สิบห้า นะคะ ชีวิตสัตว์โลกนะคะ เรื่องที่สองค่ะ เรื่องแมงและแมลงนะคะ วันนี้นะคะเรา เป็นวันอังคารนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องที่สองนะคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้ฟังเพลงกันจบแล้ว เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย สนุกไหมคะ เด็กๆพอเข้าใจหรือยังว่าแมงและแมลงเนี่ย เขาแตกต่างกันอย่างไร อ่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ อ่ะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ หนังสือร่องรอยการเรียนรู้นะคะ สาระที่สามนะคะ ธรรมชาติรอบตัวนะคะ เราจะเรียนเล่มที่สามแล้วนะคะ หนังสือร่องรอยการเรียนรู้ อ่า เด็กๆหยิบหรือยังคะ ถ้าหยิบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดหน้าที่หนึ่งกันเลยนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ อ่า หน้าที่สองนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือมาหน้าที่สองนะคะ หน้านี้นะคะ หน่วยที่สิบห้าค่ะ ชีวิตสัตว์โลกนะคะ เรื่องที่สอง เรื่องแมงและแมลง เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ ว่าแบบฝึกหัดหน้านี้เขาให้เราทำอะไรนะคะ เขาให้เด็กๆนะคะ วาดรูปอธิบายความเหมือนความต่างของแมลงและแมงลงในผังแบบเวทนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปเริ่มวาดกันเลยค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ ครูมุกนะคะจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่สองกันเลยนะคะ อ่ะ โจทย์นะคะครูมุกได้อธิบายไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะครูมุกนะคะจะพาเด็กๆนะคะ วาดรูปแมลงนะคะ นี่แมลงก็คือฝั่งนี้เลย แมลงของเรานะคะจะมีหกขา วันนี้นะคะครูมุกขออนุญาตวาดเป็นรูปแมลงเต่าทอง เด็กๆนะคะ จะวาดเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการได้เลย อาจจะเป็นมด หรืออาจจะเป็นเออแมลงอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะครูมุกจะวาดเป็นแมลงเต่าทองนะคะ อ่านี่นะคะแมลงเต่าทองของเรานะคะ มีหกขานะคะ ต่อไปนะคะครูมุกจะวาดเป็นแมงนะคะ แมงก็จะมี อ่าแปดขานะคะ วันนี้นะคะครูมุกจะวาดเป็นแมลงเอ่อเป็นแมงมุมนะคะ อ่าเราก็ได้เห็นความแตกต่างแล้วนะคะว่าแมลงมีหกขานะคะ ส่วนแมงนะคะมีแปดครูมุกนะคะจะเอ่อทำการระบายสี ตกแต่งภาพนะคะ ให้สวยงามเลยนะคะ อ่าเด็กๆก็สามารถระบายสีไปพร้อมๆกับคุณครูได้นะคะ หลังจากที่เรานะคะได้ เอ่อวาดภาพกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะครูก็ระบายสีแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็น แมลงมุมนะคะครูมุกขออนุญาตใช้สีน้ำตาลนะคะ อ่าอันนี้ครูก็เติมใยแมงมุมนะคะ เป็นบ้านให้เขานะคะ อ่าแบบฝึกหัดนะคะ หน้านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ
หลังจากที่เราทำแบบฝึกหัดหน้าที่สองเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดในหนังสือค่ะเด็กๆ หน้าที่สามนะคะ อ่า เด็กๆเปิดมาเลย อ่า หน้าที่สามถูกแล้วค่ะ โอเค หน้านี้นะคะ เราจะเรียนรู้หน่วยที่สิบห้านะคะ ชีวิตสัตว์โลก เรื่องที่สองนะคะ แมงและแมลง อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เด็กๆดูภาพน้องเต้เดินสำรวจป่า และใช้แว่นขยายส่องดูแมงและแมลง และน้องเต้อยากรู้ว่าแมงกับแมลงที่เห็นในแว่นขยายคืออะไร และช่วยน้องเต้สังเกตและจับคู่ภาพในแว่นขยายกับ แมงและแมลง โดยใช้นะคะ โดยเขียนอักษร A ถึง D ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อ่ะ นี่คือน้องเต้นะคะ คนที่เขามีแว่นขยายนะคะ ข้อที่หนึ่ง อ่า เด็กๆดูซิภาพในแว่นขยายนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นตัวอะไรเอ่ย อ่ะ ภาพ A นะคะ เดี๋ยวครูมุกจะอธิบายก่อน ภาพ A นะคะ ก็คือ แมงป่องนะคะ ภาพ B คือมดนะคะ ภาพ C คือแมลงเต่าทอง และภาพ D นะคะ ก็คือแมงมุมนั่นเอง อ่า เดี๋ยวเราจะมาจับคู่กันนะคะ เด็กๆคิดว่าภาพที่หนึ่งเนี่ย อ่า คือตัวอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ คือภาพแมลงเต่าทองนั่นเอง เราก็นำตัว C นะคะ ไปเติมได้เลย อ่า แบบนี้เลยนะคะ เด็กๆก็เติมลงไปเลย ต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเป็นรูปอะไรคะ เด็กๆลองดูซิเป็นขาของอะไรเอ่ย อ่า เป็นขาของแมงมุมใช่ไหมคะ เราต้องเติมตัวอะไรคะ ตัว D อ่ะ เด็กๆก็เติมตัว D ลงไปเลยนะคะ อ่ะ แบบนี้เลย อ่ะ เรียบร้อยไหมคะ ต่อมานะคะ ข้อที่สาม เด็กๆสังเกตดูซิว่าลำตัวของเขาเหมือนตัวอะไรคะ เหมือนมดเลยใช่ไหมคะ ภาพนี้ก็คือภาพ B นั่นเองค่ะ อ่า เด็กๆก็เติมตัว B พิมพ์ใหญ่ลงไปนะคะ อ่า เขียนให้ถูกต้องนะคะ อ่ะต่อไปสุดท้ายนะคะ ข้อที่สี่นะคะ เด็กๆดูซิว่าเป็นภาพอะไรเอ่ยอ่าเป็นภาพแมงป่องนั่นเองอ่าแมงป่องนะคะ เป็นสัตว์ที่มีพิษนะคะ เมื่อเด็กๆเห็นแล้วเด็กๆห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้ ถ้าเด็กๆนะคะ โดนแมงป่องกัดนะคะ อาจจะต้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเลยนะคะอ่ะโอเคค่ะ แบบฝึกหัดหน้านี้ของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นแบบฝึกหัดในใบงานนะคะ เด็กๆอ่าใบงานนะคะจะเป็นใบงานหน้าที่สองนะคะอ่ะเมื่อเด็กๆเปิดมาเจอใบงานแล้วสิ่งที่เด็กๆต้องเขียนนะคะ เด็กๆก็ต้องเขียนชื่อของตัวเองนะคะ เด็กผู้ชายใช้เด็กชายนะคะ เด็กผู้หญิงใช้เด็กหญิงนะคะอ่ะแบบนี้เลยนะคะครูมุกขออนุญาตเขียนชื่อครูมุกเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ อยู่อนุบาลสามทับอะไรเด็กๆก็เติมตัวเลขลงไปได้เลยนะคะอ่ะแบบนี้เลยค่ะอ่าใครอยู่ห้องครูมุกนะคะ ก็อนุบาลสามทับหนึ่งห้องครูเขียวก็อนุบาลสามทับสองและห้องครูเมย์ก็อนุบาลสามทับสามนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะคะว่าแบบฝึกหัดด้านนี้เขาให้เราทำอะไรนะคะ เด็กๆเขียนเรียงลำดับตัวเลข เจ็ดสิบเอ็ดถึง แปดสิบ และอ่ามีเลขไทยนะคะ และแอโรบิกนะคะที่หายไปเพื่อพาแมลงและแมงไปหาที่อยู่อาศัยอ่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะอ่ะภาพแรกนะคะที่เราจะพาเขาไปหาที่อยู่อาศัยของเขาหรือว่าบ้านของเขานะคะ ก็คือภาพที่แมลงเต่าทองนั่นเองเขาจะเดินทางกลับบ้านด้วยเส้นทางสีฟ้านะคะเด็กๆอ่ะตัวเลขนะคะที่เขาให้มาตัวแรกนะคะก็คือเจ็ดสิบเอ็ดนะคะเจ็ดสิบเอ็ดมีเจ็ดกับหนึ่งนะคะ ต่อไปเจ็ดสิบสองมีเจ็ดกับสองอ่ะเป็นเลขไทยนะคะ แล้วช่องต่อไปที่เราควรเติมนะคะก็คือเลขเจ็ดสิบสามนะคะมีเจ็ดกับสามนั่นเองค่ะอ่าเด็กๆก็เติมเลขไทยลงไปเลยนะคะเจ็ดสิบสามมีเจ็ดกับสามนะคะอ่าเมื่อเจ็ดสิบสามแล้วต่อไปนะคะก็ต้องเป็นเลขอะไรคะอ่าเลขเจ็ดสิบสี่นะคะเจ็ดสิบสี่มีเจ็ดกับสี่นั่นเองค่ะอ่าเด็กๆก็เติมลงไปเลยนะคะเจ็ดสิบสี่มีเจ็ดกับสี่เลขเจ็ดอยู่ด้านหน้าเลขสี่อยู่ด้านหลังนะคะ อ่าเจ็ดสิบสี่แล้วต่อไปเป็นตัวเลขอะไรคะ อ่าเจ็ดสิบห้าใช่ไหมคะเจ็ดสิบห้ามีเจ็ดกับห้าเลขเจ็ดอยู่ด้านหน้าเลขห้าอยู่ด้านหลังนะคะอ่ะเจ็ดสิบห้าแล้วต่อไปต้องเป็นเลขอะไรคะ อ่าเป็นเจ็ดสิบหกใช่ไหมคะเจ็ดสิบหกมีเจ็ดกับหกนะคะเลขเจ็ดอยู่ด้านหน้าเลขหกอยู่ด้านหลังนะคะอ่าเด็กๆก็เขียนเลขไทยนะคะเขียนให้ถูกต้องและสวยงามนะคะ อ่ะเจ็ดสิบหกแล้วต่อไปต้องเป็นเลขอะไรคะเจ็ดสิบเจ็ดนะคะมีเจ็ดกับเจ็ดนะ อ่ะมีแล้วต่อไปต้องเป็นอะไรคะตัวเลขที่หายไป อ่ะต้องเป็นเจ็ดสิบแปดนะคะเจ็ดสิบแปดมีเจ็ดกับแปดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเจ็ดสิบเก้านะคะมีเจ็ดกับเก้าเลขเจ็ดอยู่ด้านหน้าเลขเก้าอยู่ด้านหลังนะคะ อ่ะต่อไปนะคะสุดท้ายก็ต้องเป็นอะไรคะ เป็นแปดสิบนะคะมีแปดกับศูนย์ใช่ไหมคะเด็กๆอ่าโอเคเด็กๆก็เติมลงไปเลยนะคะ อ่าแบบนี้เลยนะคะ เป็นเลขไทยนะคะ อ่ะโอเคต่อไปนะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ยพี่แมลงเต่าทองนะคะเขาก็ได้เดินทางกลับบ้านของเขาแล้วนะคะก็คือใบไม้หรือต้นไม้นั่นเองนะคะที่เขาอาศัยอยู่นะคะต่อไปนะคะเป็นพี่แมลงปอนะคะ อ่ะพี่แมลงปอนะคะเขาจะเดินทางกลับบ้านในเส้นทางสีเขียวนะคะตัวแรกที่เขากำหนดมานะคะก็คือตัวเลขเจ็ดสิบเอ็ดนะคะมีเจ็ดกับหนึ่งใช่ไหมคะเป็นเลขแอโรบิกนะคะต่อไปก็จะเป็นเจ็ดสิบสองมีเจ็ดกับสองนั่นเองค่ะ อ่าเจ็ดสิบสองแล้วนะคะต่อไปก็ต้องเป็นเจ็ดสิบสามนะคะมีเจ็ดกับสามนะคะ อ่าแบบนี้เลยนะคะ อ่าเจ็ดสิบสามแล้วต่อไปก็จะเป็นเจ็ดสิบสี่นะคะมีเจ็ดกับสี่ต่อไปนะคะเจ็ดสิบห้ามีเจ็ดกับห้า ต่อไปค่ะเจ็ดสิบหกมีเจ็ดกับหกนะคะอ่ะต่อไปนะคะก็เป็นเจ็ดสิบเจ็ดนะคะมีเจ็ดกับเจ็ดนะคะอ่ะเด็กๆก็เติมลงไปนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเจ็ดสิบแปดนะคะมีเจ็ดกับแปดนะคะ อ่ะเจ็ดสิบแปดมีเจ็ดกับแปดนะคะต่อไปก็จะเป็นเจ็ดสิบเก้ามีเจ็ดกับเก้านะคะแล้วสุดท้ายนะคะแปดสิบมีแปดกับศูนย์นั่นเองค่ะอ่าแล้วก็พี่แมงปอนะคะเขาก็ได้เดินทางกลับบ้านของเขาแล้วนะคะเขาก็จะอาศัยอยู่ตามอ่าต้นไม้หรือว่าดอกไม้นั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปสุดท้ายนะคะ พี่แมลงมุมนะคะ เขาเดินทางกลับบ้านโดยเส้นทางสีเหลืองนะคะ อ่ะตัวเลขตัวแรกที่หายไปก็ต้องเป็นเท่าไหร่คะเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ มีเจ็ดกับหนึ่งนั่นเอง อ่ะเด็กๆก็เติมเลยนะคะ ต่อไปเจ็ดสิบสองมีเจ็ดกับสอง เจ็ดสิบสามมีเจ็ดกับสามอ่ะต่อไปต้องเป็นอะไรคะ อ่ะเจ็ดสิบสี่นะคะ มีเจ็ดกับสี่นั่นเองค่ะ อ่ะเติมลงไปเลยนะคะเจ็ดสิบสี่แล้วก็ต้องเป็นอะไรคะ เจ็ดสิบห้านะคะ มีเจ็ดกับห้าแบบนี้เลย อ่ะ เจ็ดสิบห้าแล้วต่อไปก็ต้องเป็นเจ็ดสิบหกนะคะ มีเจ็ดกับหก อ่ะต่อไปเป็นเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ มีเจ็ดกับเจ็ดอ่ะต่อไปตัวเลขที่หายไปควรเป็นเลขอะไรคะ อ่ะเจ็ดสิบแปดนะคะ มีเจ็ดกับแปดนั่นเอง อ่ะเจ็ดสิบเก้ามีเจ็ดกับเก้าแล้วตัวเลขตัวสุดท้ายนะคะ ก็ต้องเป็นแปดสิบมีแปดกับศูนย์นะคะ อ่ะแบบนี้เลยนะคะ อ่าพี่พี่แมงมุมนะคะ เขาก็เดินทางไปถึงที่อยู่อาศัยของเขาแล้วนะคะ ก็คือใยแมงมุมนั่นเองค่ะ อ่ะแบบฝึกหัดของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนนะคะ สิ่งที่เราเรียนมา แล้วก็อย่าลืมนะคะ เมื่อทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยนะคะ เด็กๆอย่าลืมให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปการบ้านส่งคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ
แมงมุมและแมงป่อง เป็นสัตว์ที่มีแปดขา ชอบเดินชอบคลานไปมา ถ้าเราเจอจะต้องเรียกแมง แมลงวัน แมลงสาบ และแมลงปอ ล้วนเป็นสัตว์ที่มีหกขา เราต้องแยกแยะด้วยตา ความแตกต่างของแมงและแมลง แมงมุมและแมงป่อง เป็นสัตว์ที่มีแปดขา ชอบเดินชอบคลานไปมา ถ้าเราเจอจะต้องเรียกแมง แมลงวัน แมลงสาบ และแมลงปอ ล้วนเป็นสัตว์ที่มีหกขา เราต้องแยกแยะด้วยตา ความแตกต่างของแมงและแมลง